ให้เจียงหนานซูลงมาฉันจะยกเลิกการมั่นฉันนี่ผ่านเข้าไปในนิยาย
这是传说啊！
กลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับในหนังสือ
成为书里接受不了即将退婚就跳河的江南书，
กำลังจะยกเลิกการมั่นเจียงหนานซูที่กระโดดลงแม่น้ำตอนนี้คือ
这时候是
หลังจากที่ถูกช่วยจากการกระโดดลงแม่น้ำคนโง่ใหญ่ ติง
丁，
ระบบค่าความเกลียดชังของคุณได้เปิดใช้งานแล้ว
你的学员厌恶系统已刷新，任务如下。
ภารกิจมีดังนี้คุณไม่ได้หลอกฉันจริงๆเหรอเพียงแค่ฉันสะสมค่าความเกลียดชังให้ครบหนึ่งร้อย
只要我刷满一百厌恶值，让江家人和陆倩都讨厌我，就可以带着
ให้คนในตระกูลเจียงและลู่ชิงเหยียนเกลียดฉันทั้งหมด ก็สามารถนำหนึ่งร้อยล้านกลับไปได้กลับไปยังโลกเดิม
一百回到
是的，
ใช่ขณะนี้ค่าความเกลียดชังอยู่ที่แปดสิบเก้าเพียงแค่ค่าความเกลียดชังเต็ม
目前厌恶值八十九，只要厌恶值刷满，便能带着一百亿返回原世界。
ก็จะสามารถนำหนึ่งร้อยล้านไปได้กลับไปยังโลกเดิม ดี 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 คุณหนูคนที่สองคุณชายลู่มาแล้ว
要不
ไม่อย่างนั้น
我跟他说您还没醒
ฉันจะบอกเขาว่าคุณยังไม่ตื่น
啊不，
ไม่
他休想摆脱我。
เขาคิดว่าจะหลุดพ้นจากฉันได้เหรอ นี่คือแต้มใหญ่มาถึงหน้าประตู
这可是送上门的大粉。
พี่ชายชิงเหยียน พี่ชายชิงเหยียน
心远哥哥。
เจียงหนานซูรับเอกสารยกเลิกการมั่นคืนหนังสือมั่นให้ฉันตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกฉันจะให้คุณสิบล้านอะไรนะสิบล้านเลยเหรอ พี่ชายชิงเหยียนอย่ายกเลิกการมั่นได้ไหมนะ เจียงหนานซูคุณยังมีความละอายใจอยู่บ้างไหมปล่อยชิงเหยียนเถอะใครกำลังเรียกอยู่
嗯，
อ๋อเป็นแม่ของฉันนี่เอง
原来是我的老母亲啊！
ด่ากันเถอะ
骂吧，
หนึ่งปีต่อมา
一年后查出乳腺
ตรวจพบมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย
癌晚期，骂不出来喽。
ก็เลยด่าไม่ออกเลย เสียงอะไรเสียงนี้ดูเหมือนหนานซูกำลังพูดอยู่ใช่แล้ว
老父亲也挺惨，
คุณพ่อก็แย่เหมือนกันเข้าสู่โรงพยาบาลบ้า เธอไม่ได้พูดเลยหรือว่าได้ยินเสียงในใจของเธอนี่ ติงค่าความเกลียดชังเพิ่มขึ้นหนึ่ง
厌恶值加一，进度九十。
ความก้าวหน้าเก้าสิบ พี่ชายชิงเหยียน
哥哥，
คุณจะเอาหนึ่งล้านมาได้อย่างไร
能拿一千万
มาเหยียดหยามความรักของคนอื่นต่อคุณเหรอ
来羞辱人家对你的爱呢？
เงินมาแล้วมาเถอะผู้ชายถอยออกไปคุณพูดอะไรอยู่ฉันพูดว่าเขาไม่ต้องการเงิน
不要钱，
แค่ต้องการคุณ บีบให้ดีนะ
好好捏呀！
เสียดายที่เป็นของซูหราน ทำไมพวกเขาถึงไม่พูดกันเลย ลู่ชิงเหยียน รีบเตะฉันออกไป กับซูหรานของคุณ ไปครองคู่กันอย่างมีความสุขเถอะ พ่อแม่ ช่วยขอร้องให้ฉันหน่อยเถอะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ใช้การฆ่าตัวตายมาเป็นเครื่องมือข่มขู่เขา ขอให้เขาอย่ายกเลิกการมั่นได้ไหม พ่อจะหาคนใหม่ให้เธอ คุณชายแห่งแวดวงไฮโซเมืองหลวง เราไม่สามารถไปถึงเขาได้ เธอก็คืนสัญญามั่นให้ลูกซะเถอะ เขาก็จะไม่ทำให้เธอขาดแคลน คุณชายแห่งแวดวงไฮโซเมืองหลวง ฉันยังเป็นราชาขนมจีนแห่งแวดวงกวางตุ้ง เห็ดพิษแห่งแวดวงยูนนานนะ พี่ชิงเหยียน อย่าทำใจแข็งแบบนี้ได้ไหม พูดมาเถอะ เธอต้องการอะไร ขอแค่ฉันสามารถให้เธอได้ ฉันจะทำให้เธอพอใจ ยังมีเรื่องดีแบบนี้อีกเหรอ ไม่ เขาต้องหลอกฉันแน่ๆ ถ้าฉันพูดขออีกหลายสิบล้าน เขาต้องคิดว่าฉันโลภแน่ๆ ถ้าเขาไม่ให้แม้แต่สิบล้าน ฉันจะไม่ขาดทุนตายเลยเหรอ สำหรับแผนตอนนี้ ต้องยึดติดกับเขาไว้ ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ รีบเอาใบยกเลิกการมั่นมา ไปเถอะ เขาไม่ต้องการเงิน ขอแค่เธอ ได้ไหม จริงๆแล้วอิจฉาซูหรานนะ เธอสามารถสัมผัสกล้ามเนื้อหน้าอกของลู่ชิงเหยียนได้ทุกวัน กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อต้นแขน หลับ ฉันไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก ฉันแค่อยากจะสัมผัสของเขา ก้น เจียง ตอนนี้เที่ยงแล้ว ขอให้ทุกคนไปที่ร้านอาหารกันเถอะ กินข้าวกันเถอะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องยกเลิกการมั่นเหรอ จะกินข้าวอะไรดี ดีเลย ถ้าเธอไม่อยากยกเลิก ก็ไม่ต้องยกเลิก เธอพูดว่าอะไร ทำไม ไม่ค่อยมีความสุขเลย มีความสุข ฉันดีใจมาก ดีใจจนเกือบจะร้องไห้ ลุงป้าน้าอา ฉันขอไม่กินข้าวก่อน ฉันมีนัดกับเพื่อนด้วย ขอตัวไปก่อนนะ อา เสี่ยวลู่ เธอ ไม่ได้มาที่นี่เพื่อยกเลิกการมั่นเหรอ เธอนี่นะ ถ้าให้ตระกูลลูกเกลียดเรา ไม่ไหวแล้ว ฉันจะถูกเธอทำให้โกรธตายแล้ว ไปหาน้องชายเธอดูหน่อย มีความดันโลหิตสูงหรือเปล่า ฉันจะไปกับแม่เธอ ถึงแม้ว่าการมั่นจะไม่ยกเลิก แต่คนก็ถูกฉันทำให้หนีไปแล้ว น่ายินดีจริงๆ ให้ฉันตรวจสอบค่าความเกลียดชังหน่อย มีความสุขหน่อย คนโง่ใหญ่ ฉันอยู่ที่นี่ ความก้าวหน้าของฉันเป็นยังไงบ้าง มันจะห่างจากหนึ่งร้อยล้านจริงเหรอ ขาดไปแค่ค่าความเกลียดชังไม่กี่คะแนนแล้ว เจ้าของ ค่าความเกลียดชังตรวจสอบทุกหกเดือน เจ้าของแน่ใจว่าจะตรวจสอบไหม รางวัลสำหรับสมาชิกใหม่ได้รายงานให้คุณแล้วครั้งหนึ่ง ความก้าวหน้าของค่าความเกลียดชัง จะไม่มีการปรากฏอีกในอนาคต ตรวจสอบ ไม่ต้องใช้เวลาถึงหกเดือน ภายในหนึ่งเดือน ฉันจะต้องเก็บให้ได้แน่นอน เป้าหมายเล็กๆร้อยข้อ โอเค ขณะนี้ค่าความเกลียดชังอยู่ที่เก้าสิบสี่ เวลาตรวจสอบครั้งถัดไปคือหกเดือนหลังจากนี้ โอ้ อ๋อของเล่นนี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ขาดไปแค่ค่าความเกลียดชังหกคะแนนแล้ว ไม่ได้เห็นคุณหนูคนที่สองนานแล้ว ยิ้มแบบนี้เลย ฉันต้องรีบบันทึกไว้ ส่งให้ทุกคน ให้ทุกคนมีความสุขด้วยกัน งานแต่งนี้คุณยังไม่ได้ยกเลิกจริงๆนะ สู้ร้านจะกลับประเทศ คุณไม่ให้คำอธิบายเลย คุณดูสิ งานแต่งยังไม่ถูกยกเลิก เจียงหนานซูมีความสุขจนบ้าไปแล้ว ใช่เลย ถ้าถามฉันซูหรานดีกว่า ถ้าคุณตอนนั้นอยู่กับซูหราน ตอนนี้จะมีที่ไหนอีก เจียงหนานซูเกี่ยวอะไรด้วย เธอแค่เป็นผู้เดินทางผ่าน ฉันจะยกเลิกการมั่นไม่เกี่ยวกับซูหราน แล้วทำไมคุณถึงยกเลิกการมั่นล่ะ จริงๆแล้วอิจฉาซูหรานนะ ได้สัมผัสกล้ามเนื้อของลู่ชิงเหยียนทุกวัน กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อต้นแขน หลับ ฉันไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก ฉันแค่อยากสัมผัสของเขา ก้น หรือว่าฉันในสามปีนี้ เสียหน้ามากพอหรือยัง ซูหราน อืม เฉิงเกอเป็นฉันเอง ฉันถึงที่แล้วนะ คุณหมายความว่าคุณถึงสนามบินแล้วใช่ไหม งั้นฉันไปหาคุณนะ ดีเลย แต่คุณควรอยู่กับอาหยานและคนอื่นๆ ในงานเลี้ยงใช่ไหม ฉันจะรบกวนพวกคุณหรือเปล่า จะเป็นไปได้ยังไง เมื่อไหร่ที่เราจะไม่สามารถรวมตัวกันได้ รอฉันด้วยนะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ว่าแต่อาหยานและคนอื่นๆจะมาด้วยไหม ลูเกอร์ คุณจะไปกับฉัน ไปหาซูหรานด้วยกันไหม เทพธิดาของฉันไม่ให้ฉัน ไปหาผู้หญิงคนอื่นที่สนามบิน คุณไปเองเถอะ ซูหราน ลูเกอร์พวกเขามีธุระในตอนเย็น เจียงหนานซูทำให้แม่ฉันโกรธจนเป็นก้อนเนื้อที่ต่อมไทมัส ฉันจะกลับไปจัดการกับเธอเดี๋ยวนี้ ไปแล้ว ตัดสินใจกลับประเทศไปเรียนหนังสือ
决定回国读书呢，是想踏踏实实的把落下的功课补上。
ต้องการทำอย่างมั่นคง ทำการบ้านที่ตกค้างให้เสร็จ ได้เลือกแล้ว
已经选择了能兼顾学习的国际学校，
โรงเรียนนานาชาติที่สามารถเรียนและทำงานได้ งานจะไม่หยุด
工作不会停，每个月会通过公益直播
ทุกเดือนจะมีการส่งผ่าน ไลฟ์สดเพื่อสังคมและวิดีโอสั้น
短视频和大家见面。
พบกับทุกคน แม่เป็นยังไงบ้าง
怎么样了？
ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว พวกคุณไม่กินเหรอ ฉันกับแม่คุณไม่มีอารมณ์กิน กินเองเถอะ ดูจากที่มีอาหารอร่อยทุกวัน อีกหนึ่งเดือน เพื่อเงินใช้จ่ายหนึ่งแสน โรงพยาบาลจิตเวชในอนาคต จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณ วันนี้บ่ายต้องพาคุณไป ไปดูสมอง เจียงหนานซู ที่แท้คือพี่ห้าของฉันที่รัก กลับมาแล้ว เจียงหนานซู คุณช่วยไม่ทำให้รู้สึกขยะแขยงได้ไหม คุณมีน้ำในหัวใช่ไหม ใช่แล้วแช่อยู่ในน้ำ อย่ามาหัวเราะเยาะฉัน บอกความจริงกับฉันเถอะ วันนี้คุณทำอะไรไปบ้าง บนหัวของตัวเอง
头上头顶着青青大草
หัวของคุณอยู่บนทุ่งหญ้าสีเขียว
啊！
ยังมีเวลาว่างไปยุ่งกับคนอื่นอีก เธอกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ไม่ถูกต้องนะ เธอยังไม่ได้พูดเลย ไม่น่าเชื่อ ฉันคงจะโกรธจนเกิดภาพหลอนแล้ว ต้องเป็นที่เธอแน่ๆ ซ่อนเครื่องบันทึกเสียงอะไรแบบนี้ วันนี้ฉันคือ ให้ลู่ชิงเหยียนอย่ายกเลิกการมั่นใจเซช ฉันไม่รู้ว่าเขาทำไม ถึงได้ตอบตกลง เธอแกล้งโง่ใช่ไหม ฉัน พ่อแม่ ห้าพี่ชายแกล้ง ช่วยด้วย เธอยังกล่าวหาคนอื่นก่อนอีก กล่าวหาคนอื่นกลับใช่ไหม ฉัน พอแล้วแล้ว เธอ หนานซู พี่ชายของเธอกำลังแกล้งเธออยู่ ไม่เป็นไร ลงไปดูทีวีต่อเถอะ หลบไป น้องห้า เธอก็ได้ยินด้วยใช่ไหม เสียงในใจของหนานซูแล้ว แม่ เธอก็เกิดภาพหลอนแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ภาพหลอน มันเป็นเรื่องจริง ถ้าไม่ใช่ทำไมแม่ของเธอ ถึงได้ไปตรวจสุขภาพแบบกระทันหัน โดยรวมแล้ว วันนี้ตอนบ่าย ฉันกับแม่ของเธอไปโรงพยาบาล ปรึกษาหมอหน่อย หมอบอกว่า สภาพจิตใจของน้องสาวเธอ อาจจะไม่ค่อยดี เธอต้องดูแลเธอให้มากขึ้น เจียงหนานซู พรุ่งนี้ เธอควรกลับไปโรงเรียนเพื่อเรียนได้แล้ว พวกเราต่างก็ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเธอ มีอะไรที่ไม่สบายใจเหรอ เพราะเธอยังไม่หายดี เกือบลืมไปแล้ว เพิ่งว่ายน้ำเสร็จ ดังนั้น พรุ่งนี้ ห้าพี่ชายจะไปโรงเรียนกับเธอ ทำไมถึงไม่พอใจล่ะ ใช่แล้วไม่พอใจ คู่ ไม่พอใจก็ไม่มีประโยชน์ ในช่วงเวลาถัดไป เธอต้องอยู่กับฉันทุกช่วงเวลา ต้องอยู่กับฉัน น่ารำคาญ แล้วฉันจะไปตามตื้อลู่ชิงเหยียนได้ยังไง เจียงหนานซู
跟他说，
สู้หรานกลับมาแล้ว
苏然已经回来了，
ต่อไป
以后
ห้ามเธอไปตามตื้อลูกพี่ชายอีก
不许你再去缠。
รู้แล้ว
知道啦。
ตื้ออยู่ พี่ชายชิงเหยียน
我哥哥，
เธอทำอะไรอยู่
干嘛？
เจียงยุนโจ เจียงยุนชวน เจียงยุนชวนเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร เจียงหนานซู
江南苏，
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
你怎么能这样呢？
เธอเป็นใคร
哪位啊？快
แสดงเป็นโบเม่เหรอ
疯嘞！动不动瞎叫唤。
ชอบตะโกนไปเรื่อย เจียงหนานซู ปากเธอให้สะอาดหน่อยนะ
你嘴巴给我干干净点。
นี่คือแฟนของฉัน ไม่แปลกใจเลยที่หนุ่มหล่อไม่สนใจเธอ
人家苏冉三年前就没
ซูหรานเมื่อสามปีก่อน ก็ออกมาดูดีแล้ว
哪像你啊？
ที่ไหนเหมือนเธอเหรอ ตอนนี้ยังทำตัวประมาทอยู่เลยจริงๆแล้วสงสารยุนชวน
现在还装糊涂，真心疼晕船，
มีน้องสาวที่น่าหงุดหงิดแบบเธอ
不是我糟心的。哦，真多假多啊！你心疼五哥，你是早上心疼重心还是晚上心疼？万一时间分过来的话，那我五哥多可怜啊！
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เธอสงสารพี่ห้าของฉัน เธอสงสารตั้งแต่เช้า ถ้าเวลาจัดการไม่ทันล่ะ งั้นพี่ห้าของฉันจะน่าสงสารแค่ไหน
江南苏，
เจียงหนานซู เธอเงียบไปเลย
你闭嘴！
我只有永川一个，
ฉันมีแค่ยุนชวนคนเดียว
你为什么要挑拨我跟永川的关系？
ทำไมเธอถึงต้องยุยง ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับยุนชวน ฉันไม่ได้ถามเลยนะ
我可没问你有几个男朋友啊，这么慌张干嘛？
เธอมีแฟนกี่คนกัน ทำไมเธอถึงตื่นตระหนกขนาดนี้
你手上这个手表，
นาฬิกาที่เธอใส่อยู่ ดูเหมือนจะไม่ใช่พี่ห้าของฉัน
好像不是我五哥买给你的吧？
ซื้อให้เธอใช่ไหม นี่ นี่คือสิ่งที่ฉันซื้อเอง
这是我自己买的，允川，你看看，
ยุนชวนเธอดูเธอสิ ชาแก้วใหญ่มากเลยนะ
好大一杯绿茶呀！
เธอ เจียงหนานซู อย่ายุยงให้ฉันแตกแยกเลย คนตาบอด
家你我来没扎。
สมควรโดนผู้หญิงหลอก เงียบไปเลย
靠！
เจียงยุนชวน
江云川这个王八蛋，
น่ารักจังเลย ฉันไม่ต้องไปเรียนพิเศษตอนเย็นอีก
我又不能上晚自习，那我后面干嘛？
เรียกฉันมาทำไม
哦，
ไม่สนแล้ว เหนื่อยจนตาย กลับห้องไปนอนต่อ
哎，
เพื่อนร่วมห้องของฉัน
舍友好像还是我的好
ดูเหมือนว่าจะยังเป็นความหวานของฉันอยู่ พรุ่งนี้ฉันจะไปพบเธอ
明天我就会会他。
นี่คือสิ่งที่ฉันเลี้ยงมาก่อน คนเนรคุณที่ชอบของฟรี คนที่ไม่รู้ ยังคิดว่าเป็นคุณหนูจากตระกูลเจียงซะอีก ปีศาจ อะไรนะ เธอมาที่นี่ได้ยังไง ฉันไม่อยู่ที่นี่
在这儿，
แล้วอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ในแม่น้ำเหรอ หนานซู หนานซูเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ดีใจจริงๆ ฉันยังคิดว่าเธอจมน้ำตายแล้ว การแสดงแย่มาก ฉันเคย
我以前是怎么被他忽悠的？
ถูกเธอหลอกให้กระโดดน้ำ เธอดูเหมือน
他看起来
จะไม่มีสมองแบบนั้นเลย
像有那脑子。
เพื่อนสนิทที่ดี ฉันไม่เป็นไร ความคิดที่เธอให้ฉันก่อนหน้านี้ มันยอดเยี่ยมจริงๆ ลู่ชิงเหยียน
情愿果然没和我
ไม่ได้ยกเลิกการมั่นกับฉันจริงๆ ไม่ได้ยกเลิกนะ จริงๆ คนที่อยู่เบื้องหลังที่สั่งเธอ
指使他的人
จะเป็นใครกันนะ ว่าแต่ เธอมีวิธีดีๆอะไรอีกไหม ฉันอยากจะแต่งงานกับพี่ชายชิงเหยียนทันที อ๋อดี รอให้ฉันคิดก่อนนะ รีบคิดเถอะ สู้หรานผู้หญิงเลวคนนั้น จะกลับประเทศในไม่ช้า รอให้เธอกลับประเทศ เธอแน่นอน จะต้องมาชิงคุณพี่ชิงเหยียนกับฉัน มีแล้ว พรุ่งนี้ซูหรานจะมาที่โรงเรียนเรา ลงทะเบียนเรียน เธอแน่นอนว่าจะไปห้องเรียนสาขาการเงิน หาเด็กหล่อประจำโรงเรียน พรุ่งนี้เธอทำแบบนี้นะ รีบดูสิ ความน่ารักที่เติบโตในฟาร์มหมูกลับมาอีกแล้ว นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ตามที่ได้ยินมา เธอยังเคยกระโดดข้ามแม่น้ำเลย สมควรแล้ว คนต่ำต้อยอยากได้ของสูงส่ง ยังจะใจร้ายขนาดนั้น เธอ เธอ ตัวฉันเมื่อก่อน คงถูกบีบให้ซึมเศร้าแบบนี้แหละ เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้ใจร้ายจริงๆ แต่ฉันแตกต่างออกไป จะต้องใจร้ายให้ถึงที่สุด คุณพี่ชิงเหยียน เขามาหาเธอ มาหาเพื่อคุยเรื่องความรัก ปล่อยฉันก่อน ฉันไม่ทำหรอก ซูหรานยังไม่มาเลย ไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ อาเหยียน เจียงหนานซูเธอทำตั้งใจใช่ไหม เธอรู้ได้ยังไงว่าซูหรานจะมา เขาทำไมถึงถามแบบนี้ หรือว่าเขาได้ยิน การบันทึกเสียงการสนทนาของฉันกับเฉินเชียน มาหาฉันเพื่อเคลียร์เรื่องแล้ว ใช่แล้ว ฉันตั้งใจทำแบบนั้นมีปัญหาอะไร ใครให้ซูหรานผู้หญิงเลวนี้ ต้องกลับประเทศไปเป็นคนที่น่ารักใช่ไหม พี่ชายชิงเหยียนตอนนี้ เป็นของฉันแล้ว แล้วคุณมาจากไหน กลับไปที่ไหนก็ไปเถอะ ฉันกลับมาที่นี่แค่เพื่อทำงาน แล้วคุณมาที่นี่ทำไม ฉันแค่ผ่านมาที่นี่ ไม่ได้คิดจะมาหาคุณ พี่ชายชิงเหยียน ปากของฉัน ก็แค่ผ่านมาที่นี่เมื่อกี้ ไม่มีเจตนาจะจูบคุณนะ คุณ คุณพูดอะไร ยังไม่รีบไปอีกเหรอ พี่สาวหราน ผู้กำกับเรียกคุณนะ หาวิธีทำลายเจียงหนานซู
所以，你到底为什么苏冉？
คุณรู้ได้ยังไง ซูหรานจะมาที่นี่ แน่นอนว่าเป็นเธอที่หาวิธี บอกฉันแล้ว ฉันใส่ร้ายแสงจันทร์ของเขาแบบนี้ เขาต้องเกลียดฉันมากแน่ๆ
本以为苏冉才是最能让我家发疯
เดิมทีคิดว่าซูหรานคือ ตัวหมากที่ทำให้คนตระกูลลู่บ้าคลั่งที่สุด
现在
ตอนนี้ดูเหมือนว่า
江南苏更
เจียงหนานซูเหนือกว่าหนึ่งขั้น
我那天没会。
วันที่ฉันไม่ยกเลิกการมั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เจียงหนานซู คุณจะเก็บอาการหน่อยไม่ได้หรือ เก็บอาการ นี่มันอะไร กินได้ไหม มีความหอมของพี่ชิงเหยียนไหม ปากนี่เก่งจริงๆ ไว้ถึงตอนนั้นค่อยเอาไปให้แม่ดู ผลลัพธ์ต้องดีแน่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ลืมไปว่ามีเรียนอยู่ พี่ชิงเหยียน ฉันจะมาที่นี่อีกครั้ง เดินผ่านปากน้อยของคุณนะ บายบาย หนานซู คุณจะทำตามใจตัวเองได้ยังไง ฉันอยากจริงๆ กอดพี่ชิงเหยียนหน่อยสิ
哎，
นี่ไม่ใช่กระเป๋าที่เจียงเลออี้เคยโพสต์เหรอ เฉินเชียน คุณมีเงินได้ยังไง ซื้อกระเป๋ารุ่น limited
呃，
นี่คือกระเป๋าที่เพื่อนให้ฉัน ใช่แล้วหนานซู คุณช่วยไปกับฉันได้ไหมกลับบ้านหน่อยนะ
回趟家
ฉันกลัวว่าพ่อจะเมา จะตีฉันเรื่องกระเป๋า แต่ถ้าคุณส่งฉันกลับ
回去就不一样。
มันก็จะไม่เหมือนเดิม ดีเลย จริงๆมันแตกต่างมาก
确实很不一样呢。
คุณแค่จะโดนตี
你只是被挨打，
แต่ถ้าฉันไป
但我要是
แต่จะหูหนวกนะ
可是会聋的。
เราไปกันเถอะ ลืมไปกันเถอะ นี่คือบ้านของฉัน พ่อ นี่คือสิ่งที่ฉันบอกคุณ เพื่อนนักเรียนสาวสวยร่ำรวย เจียงหนานซูลูกสาวคนโตของตระกูลเจียง ใครที่จะแต่งงานกับเธอล่ะ คงจะโชคดีมากเลยนะ จริงๆนะ ฉันนึกขึ้นได้ทันที ฉันเพิ่งลืมไปเมื่อกี้ ไปซื้อใบชาก่อนนะ ฉันจะไปดูที่ห้างข้างๆ รอไม่ไหวเลยนะ งั้นฉันจะรอคุณกลับมา มีของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณแล้ว อา ดูแลคุณให้ดีนะ ขอบคุณครับอา นี่คือความตั้งใจเล็กน้อยของฉัน หวังว่าอาจะ อย่ารังเกียจนะ เจียงน้อย มีน้ำใจจริงๆ ควรทำอยู่แล้ว แต่ฉันไม่คิดว่าอา
想到叔叔会过得
จะใช้ชีวิตได้แย่ขนาดนี้ ฉันให้เฉินเชียนไปหลายแสน เธอไม่ให้คุณแม้แต่บาทเดียวเหรอ อะไรนะหลายแสน ฉันไม่เห็นแม้แต่สตังค์เดียวเลย พ่อ เงินอยู่ไหน เงินอะไรนะ เงินอยู่ไหน ตีเถอะตีเถอะ ตีคนที่เป็นศัตรูของฉัน ก็จะไม่สามารถตีฉันได้อีกแล้วนะ เงินอยู่ไหน ฉันไม่รู้ว่าเงินไหน คุณไม่รู้ ทุกคนบอกว่าได้ทำร้ายเธอ ก็เลยไม่สามารถทำร้ายฉันได้ ทำไมคุณถึงไม่ฟังล่ะ ห้าพี่ชาย เฉินเชียนกับพ่อของเธอทะเลาะกันแล้ว คุณรีบแจ้งข่าว
报警！
เจียงหนานซู คุณทำให้ฉันตาบอดข้างหนึ่ง คุณจะชดใช้ฉันยังไง เฉินเชียน
芊芊，
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
不是故意的，
ฉันก็ไม่รู้
我也不知道叔叔为什么突然会精神病发作。
ทำไมลุง ถึงเกิดอาการป่วยทางจิตขึ้นมาอย่างกระทันหัน คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ เขามีอาการป่วยทางจิตที่ไหน นี่คือการกลั่นแกล้ง เขาควรตายอยู่ในคุก เจียงหนานซู คุณตั้งใจทำ คุณร่วมมือกับเขาอย่างตั้งใจ ทำให้ฉันเดือดร้อนใช่ไหม เฉินเชียน
芊芊，
เป็นคุณที่ทำให้ฉัน
是你让我给你补光的，
ไปส่งคุณกลับบ้านนะ ฉันก็ไม่รู้ลุง
我也不知道叔叔为什么会突然这样，
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอย่างกระทันหัน และ
而且不是你说你最爱你的爸爸，
ไม่ใช่คุณพูด คุณรักพ่อของคุณที่สุด ไม่อยากจะแยกจากเขาในชีวิตนี้
辈子都不想放开他吗？
ใช่ไหม คุณแค่ตาบอดข้างหนึ่งแต่ลุงสูญเสีย
只是瞎了一只眼睛，叔叔失去的是自由啊，
คือเสรีภาพนะเขากำลังจะเข้าโรงพยาบาลจิตเวชแล้ว
他都要进精神病院了，
คุณก็ให้อภัยเขาครั้งนี้เถอะ
就原谅他这一次。
แม่พระผู้ยิ่งใหญ่กลับอยู่ข้างๆฉัน
大圣母就在我身边，巴黎圣像一个混蛋。
รูปปั้นแม่พระแห่งปารีสควรให้เธอนั่ง ไม่ได้ ฉันไม่สามารถปล่อยผ่านไปแบบนี้ได้ เจียงหนานซู ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว มาแล้ว
哦，
ว่าแต่เฉินเชียน
对了，芊芊，
โรงพยาบาลจิตเวชของลุง
叔叔的精神病院我会帮他找的，
ฉันจะช่วยเขาหาเอง
你
คุณก็รักษาตัวให้สบายเถอะ
就安心看病吧。
พี่สาวซูหราน ไม่มีประโยชน์ ครั้งหน้าห้ามทำตัวโง่แบบนี้อีก อย่าให้ฉันต้องจัดการแทนคุณนะ แล้วตอนนี้ฉันควรทำยังไงดี คุณต้องรักษาบาดแผลให้ดีเสียก่อน แล้ว
然后。
อันนี้ดีนะ อันนี้ก็ดีนะ อะไรดีเหรอ โรงพยาบาลจิตเวชไง นี่ ลูกสาว เริ่มมองหากันแล้วเหรอ ยิ่งอยู่เร็วยิ่งสบายใจนะ ฉันเห็นว่า ก็ รีบร้อนขนาดนี้ อยากจะส่งฉันเข้าไป อะไรนะ งั้นฉันจะขออยู่ห้องที่ดีที่สุด ที่ฉันเลือกให้พ่อของเพื่อนฉัน คุณมายุ่งทำไม งั้นฉันไม่ต้องไปอยู่แล้ว ไม่ต้อง คุณอดทนอีกหน่อย อย่ารีบ ยังไม่ถึงเวลาเลย งั้นฉันจะไปอยู่เมื่อไหร่ได้บ้าง ถ้าคุณอยากจะอยู่ ตอนนี้ก็ได้เลยนะ เดี๋ยวฉันเลือกที่ดีให้คุณ นั่นไม่จำเป็นหรอก ฉันรอได้อีกสักหน่อย ให้ฉันคิดก่อนนะ คุณลุงคนนี้ดูเหมือนจะเป็น เพราะการจากไปของสามพี่ชาย ได้รับผลกระทบ และได้รู้ว่าพี่ชายคนโตถูกบริษัทคู่แข่ง หลอกจนล้มละลาย ถึงได้บ้าไป เกิดอะไรขึ้น ไม่มี พ่อ แค่จะถามคุณว่ามีของขวัญอะไรที่อยากได้ไหม คุณไม่ใช่ จะถึงวันเกิดอายุสิบเก้าปีแล้วใช่ไหม โอนเงินให้ฉันก็พอแล้ว เพื่อไม่ให้ฉันในตอนนั้น
到时候被你们厌恶到了底，
ถูกพวกคุณเกลียดจนสุดขีด หลังจากถูกไล่ออกจากบ้าน
赶出家门以后。
ต้องเร่ร่อนอยู่ตามถนน ดูเหมือนว่าหลายปีที่ผ่านมา เราทำให้เจียงหนานซูเสียใจมากเกินไปจริงๆ ดังนั้นเธอจึงรู้ดีว่าครอบครัวจะมีปัญหา เธอก็ไม่ยอมช่วยเรา พ่อ เป็นยังไงบ้าง น้องสาวของคุณสามารถมองเห็นอนาคตได้จริงๆ พ่อ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ คุณยืนอยู่ตรงนี้ทำไม พ่อให้เรากลับบ้านด้วยกัน วันนี้ฉันมีธุระ คุณกลับไปก่อนเถอะ ไม่ใช่ว่าคุณมีธุระอะไรหรอกนะ แน่นอนว่าต้องไปทำให้ความหวานของฉัน
好迪
ได้รับผลกรรมของตัวเองแล้ว เธอเตรียมตัวพร้อมแล้ว
准备好，
รอให้ฉันส่งเธอกลับบ้านก่อน
回家后
ยุยงพ่อขี้เหล้าของเธอ
鬼店来
มาทำลายความบริสุทธิ์ของฉันแล้ว ถึงแม้สุดท้ายจะไม่สำเร็จในการกลั่นแกล้ง แต่ก็จะทำให้หูฉันอื้อไปข้างหนึ่ง ฉันจะไม่ตอบแทนเธอได้อย่างไร มันเกี่ยวอะไรกับคุณ เชียนเชียน เราไปกันเถอะ คนโง่นี่ ฉันไม่เคยเห็น คนที่รีบหาความตายแบบนี้ ไม่น่าเลย ลูกสาวฉันยังกล้าแต่ต้องสี่ ตอนนี้พ่อลูกคู่นั้นเป็นยังไงบ้าง ถูกเจียงหนานสู้จัดการไปแล้ว นั่นก็ไม่ปลอดภัย น้องสาวของคุณตอนนี้มีสถานการณ์พิเศษ คุณต้องปกป้องเธอให้ดี นอกจากนี้ หากมีโอกาสสี่ ตรวจสอบต่อไปอีกหน่อย เรื่องเสียงในใจของเธอ